สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุน และลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลม หรือราศีจากนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นเดือนที่สี่ของปี มีการโคจรยกย้ายราศีห้าดวง แต่มีการ move หรือ โคจรย้ายราศีเนี่ยหก ครั้งนะครับ ก็เลยแบ่งออกเป็นสอง อี พี ซะเลย เพราะเนื่องจากว่ามัน เยอะและเหนื่อยในการพยากรณ์ พยากรณ์ไม่ทัน สอง คือ คุณจะคลิปยาวเกินไปแล้วน่าเบื่อเนาะ แล้วก็เปลืองเน็ตด้วย ก็เอาแบ่งไปสองช่วงนั่นแหละดีละ จะได้แบบว่า มีเวลาหายใจหายคอนิดหนึ่ง เพราะอันนี้คือกลาง กลางเดือนไปแล้วเนาะ มันก็ยังไม่ต้องรีบมากนะครับ ก็ อี พี หนึ่งออกไปแล้วเนาะ ก็ย้อนกลับไปฟังได้ ส่วนนี่คือ อี พี ที่สอง เหลืออังคารศุกร์พฤหัสเรียงตามลำดับครับ ย้ายย้ายตามลำดับ ผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างสีส้มตรงนี้ครับ ลัคนามิถุนอยู่ตรงนี้ครับ ตนุราศีมิถุน ทิศตะวัน ตกเฉียงเหนือ ทีนี้เรามาดูกันที่ ตรงนี้ขอเปลี่ยนนิดนึงขออภัย เนื่องจากว่า ลืมเปลี่ยนนะครับ อังคารเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีมีน ศุกร์เข้าสู่ราศีเมษ พฤหัสเข้าสู่ราศีพฤษภ มีนเมษพฤษภเรียงตามลำดับตามนี้ครับ มีนเมษพฤษภเนาะ เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่งฟังผมพูดแล้วกันไม่ต้องดู ผิดแค่ชื่อราศีนอกนั้นถูกหมดเนาะ ตัวเลขเนี่ยถูกหมดไม่ว่าดาวหรือตัวเลขตรงเนี้ยถูกหมด มีแค่ ชื่อราศีเท่านั้นที่ผิดนะครับ ขออภัยด้วย โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารไม่พูดพร่ำทำเพลงในเดือนเมษายนดวงแรก อันดับแรกดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีมีนเรือนกัมมะ กัมมะเนี่ยเป็นเกณฑ์ลัคนานะครับ อยู่ในภพปัจจุบันด้วยเสมอ คืออยากรู้ว่าปัจจุบันเป็นยังไงดูที่ภพกัมมะ หมายความว่าดาวจรนะ เนี่ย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 ไอ้สามดวงเนี่ย อ่า มันจะกระตุ้นให้เกิดปัจจุบันเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้น ยี่สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสี่ เสิร์ชเฉพาะอังคารนะ อังคารเสิร์ชแปลว่าระวังเรื่องของการกระทำให้มาก เพราะอังคารเนี่ยมันหมายถึงอารมณ์ เพราะเป็นธาตุลม แปลว่าอารมณ์ คือพวกธาตุลมคืออารมณ์ทั้งหมดนะครับ แต่ว่า คืออารมณ์มันจะมีหลายประเภท อารมณ์แบบอังคารกับอารมณ์แบบราหู เพราะมันจะมีคู่ธาตุลมถูกไหมครับ อังคารราหูคู่ธาตุลมและกลุ่มกันด้วย ดังนั้นอารมณ์จะแรงนิดนึงในเดือนนี้นะครับ แล้วก็อารมณ์ คือแบบกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะครับ อังคารคืออารมณ์ที่เป็นความอยาก พูดง่ายๆในทางธรรมเรียกว่าตัณหา คือผมเรียนโหราศาสตร์กับ ทางธรรมมาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคนอื่นไม่มีนะอ่าคือมีน้อยมากที่จะจะรู้นะครับดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยสามารถผนวกเรื่องของโหราศาสตร์กับ ศาสนาด้วยนะครับดังนั้นวิธีการแก้มาอยู่ที่ศาสนาผมก็เลยจะอ้างถึงหลักพุทธศาสนาค่อนข้างบ่อยเนาะดังนั้นเรามีเหตุมีผลเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวิธีการแก้เนี่ยต้องแก้ที่ศาสนา ก็คือพุทธเพราะเรานับถือพุทธกันเนาะเราจะไม่เราจะไม่แก้ด้วยศาสนาอื่นนะครับเพราะว่าศาสนาอื่นไม่ได้แก้ที่ตรงจุดแต่พุทธศาสนาคือไอ้ไม่ได้ไม่ได้เคลมศาสนาอื่นนะ เพราะว่าศาสนา อื่นเราไม่ได้รู้จักเข้าใจปะเราก็เลยไม่ได้เข้าถึงอ่ะแต่ว่าเท่าที่เห็นและสัมผัสมาเนี่ยมีแค่ศาสนาพุทธเท่านั้นที่เป็นเหตุเป็นผลมากที่สุดเพราะว่าศาสนาคริสต์ทุกอย่างล้างบาปหมดถูกไหมคือผิดอะไรก็ล้างบาปอ่ะแต่เข้าใจอยู่ว่ามันมันมีข้อผิดข้อบัญญัติ แต่ศาสนาพุทธก็มีข้อผิดข้อบัญญัติถูกไหม คือพระเถระทั้งหลายอ่ะเยอะแยะไปหมดคือข้อผิดข้อถูกมันเยอะมากถ้าไปเปิดคัมภีร์พระไตรปิฎกเนาะคือมันจะมีระบุไว้เยอะแยะมากมายแต่เราจำไม่หมดไม่หวาดไม่ไหวครับแค่กฎหมายก็จำกันไม่ได้แล้วอ่ะแล้วแค่แค่ที่กฎจราจรนะอย่าว่าแต่กฎหมายแค่กฎจราจรเนี่ยเราก็ยังจำกันไม่หมดเลยบางคนยังฝ่าฝืนกันเป็นว่าเล่นถูกไหมครับ นับภาษาอะไรกับ ทั้งกฎหมายทั้ง กฎสังคมทั้งกฎของคือบางทีกฎบางอย่างไม่มีอย่างกฎสังคมเนี่ยไม่มี หมายถึงไม่มีลายลักษณ์อักษร อ่าแต่เราอ่ะเข้าใจกันเองเนาะแล้วก็ คือคือความเป็นมนุษย์มันต้องเข้าใจอ่ะเออมันเป็น common sense พูดง่ายๆ คือคือคิดได้อยู่แล้วอ่ะทีนี้เรื่องของพุทธศาสนาอีกก็มีพระไตรปิฎกโอ้โห ไม่รู้กี่เล่มคือแบบบรรจุในตู้จำได้เลยว่าตอนเด็กผมยังเคยเข้าสู่ชุมนุมพระพุทธศาสนาอยู่เลยเพราะไม่รู้ว่าจะเข้าชุมนุมอะไรครับเข้าตามเพื่อน เออพูดง่ายๆพูดตรงๆว่าเข้าตามเพื่อนคือแบบ คือมันสบาย วันๆก็แค่ไปทำความสะอาดในธรรมสถานนะครับแล้วก็เอ่อ ฟังนิดๆหน่อยๆก็ได้เลิกละอะไรเงี้ยครับชุมนุมมันไม่จำเป็นต้องสอบไงก็แค่เข้าคาร์ดเช็คชื่อแล้วก็จบอะไรประมาณเนี้ยอืมก็ก็ง่ายดีอะไรเงี้ยก็ก็มีเวลาเล่นนะนะตอนเด็กก็เล่นอย่างเดียวไม่ไม่สนใจเรียนครับแต่ตอนใหญ่มานี่โอเรียนหัวอุตลุดเลยคือบางวันก็ตอนที่ผมเรียนโหราศาสตร์ใหม่ๆเนี่ย คือจริงจังจริงๆนะคืองงเหมือนกันงงตัวเองมากคือแบบจริงจังเช้าเย็นคือบางทีเที่ยงคืนยัง ยังดูยังศึกษาอยู่เลยครับเออดังนั้นเนี่ยผมเรียนแค่ แค่ประมาณ เอาตรงๆว่า เข้มข้นเนี่ยปีเดียว แล้วไม่ไม่ได้เรียนทุกวันด้วยนะปีเดียวแล้วก็เอ่ นอกนั้นก็เรียนเรียนเล่นๆอีกปีหนึ่งก็เป็นสองปีโดยประมาณนั้นนะครับ เอ่ออะไรเรียนด้วยตัวเองส่วนใหญ่นะครับตอนแรกนะเรียนด้วยตัวเองก็เลยแบบ อาจจะจริงจังในช่วงแรกปีแรกแล้วก็จริงแล้วก็มาผ่อนแผ่วลงในปีที่สองพอรู้มากแล้วพอรู้แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็หา ก็เกิดจะชอบฟังอาจารย์หลายๆคนเนี่ยพูดไปฟังไป ก็เอาคนอื่นมา adapt เป็นของตัวเองแล้วค่อยมามีอาจารย์ทีหลังแต่อาจารย์ที่มีเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้ใช้ครับอืมส่วนมากจะใช้ของอาจารย์หลายๆคนเนี่ยมาผสม แล้วก็เข้าใจเป็นของตัวเองแล้วถ่ายทอดออกมาไม่ copy ไม่ชอบ copy นะครับคือหมายความว่าไม่ได้ copy ใครมาแต่ว่า เรียนรู้ adapt แล้วก็การคิดต่อยอดแล้วก็ออกมาเป็นทุกวันนี้จนหลายคนนะ เอ่อว่าผมมีสไตล์เป็นของตัวเองนะแล้วก็ชอบอะไรจริตอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูมาติดตามอะไรเงี้ยครับก็ขอขอบคุณมากเนาะก็ก็ประมาณเนี้ยก็เอาเป็นว่าไม่ได้ไม่ได้ก๊อปปี้ใครเนาะแล้วก็แต่แต่ชอบฟังคือผมเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือ หนังสือมีตำราอยู่เยอะแยะ ไม่อ่านครับไม่อ่าน เพราะว่าหนังสือเป็นอะไรที่เชื่อไม่ได้เพราะว่ามันคำพยากรณ์มันแบบ เอาตรงๆนะ มันมันเป็นเอาไว้ให้คนอ่านเบื้องต้นนะครับแต่ไม่ได้เอามาใช้ได้จริง การใช้ได้จริงคือการแปลความคือการถามลูกค้าแล้วคิด แปล ต่อยอดเนี่ยครับแล้วก็เรียนรู้เยอะๆเรียนรู้ชีวิตด้วย ไม่ใช่แค่เรียนรู้ในวิชาเท่านั้นนะครับต้องเรียนรู้ในสาขาวิชาต่างๆเช่น คดีความ และไม่เคยเป็นเราจะ ได้รับการปรึกษายังไงล่ะถูกไหมครับใครช่วยเขาในดวงชะตาได้อะไรเงี้ยก็ก็ไปลงลึกในตรงนั้นมากกว่านะครับแล้วก็เรื่องของอ่ามือที่สามเรื่องเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยนะครับก็เยอะเรื่องของคู่สมพงษ์เนี่ยอ่ะก็ก็ถามเยอะกัน ก็ดูเปรียบเทียบสมพงษ์กันอะไรเงี้ยคือมัน ความรักเราก็ไม่ได้จะ มีอะไรเยอะแยะกับเขามากมาย case study เราก็ไม่ค่อยจะมีความรักเราก็ถามว่าลึกซึ้งไหมก็ดูจากละครนะครับเป็นคนชอบดูละคร ก็ก็เก็บเอาจากละครเนี่ยมาเป็นประสบการณ์ทั้งที่ตัวเองไม่เคยเจอเนาะก็ก็ดูจากละครเอาแล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็คิดต่อยอดแล้วก็อะไรเงี้ยคือผมจะเป็นแนวเนี้ยครับจะไม่เป็นแนวที่แบบ เปิดหนังสือแล้วตอบไม่ไม่คือหมายถึงว่าจำมาแล้วตอบอะไรเงี้ยคืออาจารย์จะสอนเสมอว่าอย่าเปิดตำราตอบลูกค้าหรือหมายถึงว่าจำทุกอย่างไปตามตำราแล้วเอามาตอบลูกค้าไม่เพราะว่ามันคือคือเวลาตอบเราจะรู้เลยว่าคนเนี้ย ท่องตำรามาแล้วก็เอามาตอบเราอะไรประมาณนี้ครับมันจะทื่อๆมันจะไม่ คำตอบมันจะไม่ไม่รู้อ่ะมันมันมันเรารู้ได้อ่ะอืมเรา เราเป็นสายอีกสายหนึ่งที่ไม่ได้อ่านตำราเราเลยรู้ไงว่าเนี่ยอ่านตำรามาแน่นอนคนเนี้ยคือมันไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันมันไม่รู้อ่ะมันมันไม่ใช่ชีวิตของมนุษย์จริงๆอ่ะมันเหมือนกับ เป็นหลักอืมเป็นหลัก แล้วไม่มีการตีความไม่มีการเข้าใจในจุดนั้นน่ะเอออะไรประมาณเนี้ย อันนี้เท่าที่ดูนะจากจากตัวเองเองนะจากการที่ไปฟังคนอื่นเขาพยากรณ์เอออะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกครับโอเคประมาณนี้ทีนี้อังคารเนี่ยมาจากเรือนกัมมะ อ่าไม่ใช่อยู่เรือนกัมมะมาจากเรือนลาภะลาภะกัมมะคือได้ดีจากเรื่องงานได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานไม่ใช่หวยเลยเบอร์ อริ มาจากอริด้วย อริ อ่ากัมมะแปลว่า ด้วยความยุ่งยากของการงานจะได้โชคลาภภายหลังหมายความว่ามันจะมีความวุ่นวายก่อนในช่วงแรกนะอ่ะเตรียมรับมือนะเตรียมแก้นะแต่ ได้โชคได้ลาภนะอ่ะหมายถึงต้นลายไปดีอ่ะเข้าใจปะนะครับต้นลายไปดีแต่ระวังนิดนึงเพราะดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าเรือนวินาศเดี๋ยวจะพูดอีกทีทีนี้ดวงที่สองคือดาวศุกร์เข้าสู่ราศีธนูวันที่ยี่สิบไม่ใช่ธนูขออภัย ราศีเมษ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีเมษเป็นประคืออ่อนกำลังตอนแรกเป็นอุดเข้าสู่ราศีเมษเป็นประ วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันยี่สิบสี่เนี่ยกลุ่มกระดาวที่เป็นอุดมาจากเรือสาชะสาชะลาภะเป็นอุดแปลว่า มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคืออาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยแต่ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคุณจะเด่นจะดังจะมีชื่อเสียงแต่วงเล็บชื่อเสียงนั้นอาจจะมาพร้อมชื่อเสียได้เพราะว่าดาวศุกร์เป็นประมาจากเรือนวินาศ คือมันทำลายไงครับมันทำลาย ดาวอาทิตย์ที่เป็นอุดด้วยหมายความว่า ถ้าดาวอาทิตย์อยู่ดวงเดียวอ่ะมันจะดีมันจะเลิศเข้าใจปะแต่พอดาวศุกร์เป็นประประแปลว่าคนอื่นก็คือโดนวินาศทำลายด้วยคนอื่นก็หมายความว่า เหมือนดาวดวงพลุแตกอ่ะพูดง่ายๆผมจะนิยามมันเป็นคำว่าดวงพลุแตก พลุแตกหมายถึงจุดขึ้นไปจุดพลุอ่ะขึ้นไปบนท้องฟ้าบนเอ่อความมืดมิดใช่ไหม เออเวลาพูดยังเป็นปรัชญาเลยท้องฟ้าบน ยามค่ำคืนเนี่ยมันคือความมืดมิดมันคือไร้แสงสว่างพอมันจุดขึ้นมามันสว่างมากมันดูสวยงามมันดูแบล็คกราวแบบมืดๆแล้วมันสว่างใช่ไหมมันเลยดูรู้สึกว่าเหมือนเป็นความหวังเป็นความฝันที่ดีเป็นเป็นอะไรที่มันเหมือนแสงนำทางชีวิตเราในยามที่มันมืดมนอ่ะ แต่ มันก็ดับลงไปวุบหมายความว่าอะไรมันมันสว่างสดใสเสร็จมันประทับใจครับ แล้วก็หายวุบไปเลยมันคือความเสียดายว่าหมดแล้ว มีอีกไหมอีกลูกนึงไหมเออไม่มีถ้าเรารู้จำนวนลูกเราจะรู้ว่าสมมติมีลูกเดียว มันสว่างเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ดับไปแล้วมันก็จบก็แปลว่าเออเสียดายจังมีลูกเดียว อ่ะก็หมายถึงความผิดหวังผิดพลาดก็หมายความว่ามันขึ้นสูงสุดแล้วมันก็ตกลงทันทีวินาศมาทำลายเรือนลาภะเรื่องของการงาน และจะมีเกณฑ์การย้ายงานตกงานเป็นงานหลังจากสามสิบเมษายนด้วยคืออย่างนี้ครับผมไม่อยากให้คุณกลัวมากนะไอ้ดาวพฤหัสบดีตกเดือนวินาศเนี่ย ตัวที่น่ากลัวมันผ่านไปแล้วครับตอนปีฉลูตอนโควิดรอบสองเพราะดาวซีอยู่ในตำแหน่งมรณะเป็นพินทุบาทแต่ดาวซีในเดือนวินาศไม่ได้ตำแหน่งพินทุบาทนะจ๊ะมันแค่หมายถึงผู้ใหญ่ช่วยนะแต่อยู่เบื้องหลังลาภะมีนะแต่ต้องเป็นแนวเบื้องหลังออนไลน์ คุณก็เข้าออนไลน์ก็แค่นั้นเองจริงอยู่ว่าบางทีมันแบบ เออฉันฉันไม่ได้เกิดยุคที่เป็นคอมพิวเตอร์ฉันไม่เก่งคอมพิวเตอร์เอาก็จ้างสิ ไม่เป็นอะไรก็จ้างสิสมัยนี้นะ คุณดูอินฟลูเอนเซอร์สิครับ อ่าพวกยูทูบเบอร์ทำยูทูบเบอร์ที่ผลิตคอนเทนต์ให้พวกคุณดูอ่ะ เขาตอนแรกเขาก็ถ่ายเองถูกปะแต่พอช่องมันเติบโตอ่ะ เขาทำเองคนเดียวไม่ไหวนะครับทั้งคิดคอนเทนต์ทั้งอัปโหลดทั้งตั้งกล้องทั้งแต่งหน้าทั้ง แสดงเองทั้งจัดการเบื้องหลังบางทีขายของอีกอย่างเงี้ยครับคือเขาทำทุกอย่างไม่ได้เองดังนั้นเนี่ยเขาจะจ้าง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 เนี่ยเมื่อช่องเติบโตแล้วมีเงินแล้วไงเขาก็จ้างทุกอย่างเพื่อให้มันรันได้เร็วแล้วก็ผลิตผลงานออกมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆคนเสพก็เสพเร็วๆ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 ก็รวยไวรวยไวไวไวพอรวยเสร็จปุ๊บอ่ะปัญหามาแล้วทีเนี้ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าคือยูทูบเบอร์เนี่ยเริ่มเริ่ม burnout กันหมดละคือหมายความว่ารู้สึกว่าขนาดตัวผมเองก็เป็นนะ คือรู้สึกว่ามัน เขาได้อะไรมันมันมันเป็นช่วงขาลงเหรอจะเรียกว่าอะไรดีเรียกว่ามันอิ่มตัวแล้วกันอืมเรียกว่าอิ่มตัวแล้วกันอย่าเรียกว่าขาลงเพราะว่ามันเศรษฐกิจมันไม่ใช่ขาลงอะแต่มันเป็นเศรษฐกิจไม่ดีเอ่อ ที่ที่มันแย่ทุกวันเนี่ยเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ใช่เป็นช่วงขาลงเพราะว่าบางครั้งก็มีคนมาดูเยอะแยะเออแต่แค่ว่ามัน ไม่ค่อยมีตังกันใช่ไหมเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าเศรษฐกิจมันเป็นยังไงอะเนาะเนี่ยมันอยู่ที่เศรษฐกิจมันไม่ได้อยู่ที่ขาลงของเราแต่มันอยู่ที่คืออาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่ตายหรอกครับเป็นอาชีพที่แก้ไขปัญหาให้คนอื่นอ่ะมันเป็นอาชีพที่ไม่ตาย เออเหมือนซ่อมรถนะครับใครๆเขาก็ต้องมาซ่อมถูกปะ อะไรแบบเนี้ยไม่มีคือตราบใดที่มียังมีรถนะครับ มันก็ยังต้องมีการซ่อมโทรศัพท์มือถือมีการใช้ก็ต้องมีการซ่อมดังนั้นอาชีพซ่อมไม่มีวันตายถูกไหมในเมื่อถ้ามีมีของที่ให้ซ่อมอ่ะเออพูดง่ายๆนี่ก็เหมือนกันปัญหาชีวิตของมนุษย์เราอ่ะตราบใดที่ยังไม่มีอะไรที่แบบสมหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีความผิดหวังอ่ะยังไงเราก็ต้องได้ขายแต่แค่ว่ามันเงียบลงตรงเนี้ยอาจจะเพราะเศรษฐกิจมันไม่ได้หมายถึงเราช่วงขาลงแต่เราเป็นช่วงที่วิกฤตกันทุกคนเนาะอ่ะก็เข้าใจในจุดนี้นะครับ โอเคทีนี้ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาอาจจะมีเกณฑ์การตกงานย้ายงานเป็นงานบ่อยนะครับหมายถึงว่าค่อนข้างเข้มข้นแต่ไม่เป็นไรเปลี่ยนเสร็จมันดีเพราะมันจะเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าหมายความว่า จบให้มันจบไปเถอะแล้วมันก็จะได้เริ่มต้นใหม่เพราะว่า อย่าลืมว่าภพวินาศเนี่ยมันหมายถึงสิ้นสุด ไม่มีใครหนีกรรมพ้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคำว่าดับไปนี่แหละครับเป็นอะไรที่ทำใจยากมากจริงไหม เกิดขึ้นโอเค ไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวก็ยังพอรับได้ ตั้งอยู่อันนี้ชอบกันมากเพราะว่ามันคือสิ่งที่ที่ดำรงอยู่ส่วนดับไปก็คือตรีกรของตรีบรตินี่แหละครับก็คือ พระพรหมพระนารายณ์พระศิวะเนี่ยก็คือในทางฮินดูก็จะผูกขึ้นมาให้เราเห็นเป็นภาพแต่พุทธเราไม่มีเนาะเราก็จะนึกถึงอะไรไม่รู้ล่องลอยไปหมดอ่ะให้ยึดถึงตรีมูรติแล้วกันก็คือพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะนะครับพระพรหมผู้สร้าง คือคือพระพรหมหมายถึงสี่กรสี่หน้านะครับ ส่วนพระวิษณุก็คือ เอ่อเทพที่อยู่บาดาลนะครับที่มีบัลลังก์นาคพระ พระนารายณ์บรรทมบรรทมสินนะครับที่ที่เป็นเขา เอ่ออะไรนะเขาพระวิหารใช่ไหมครับอ่านั่นแหละก็คือพระนารายณ์องค์นั้นก็คือพระดำรงอยู่ก็คือพระกฤษณะนั่นแหละ สุดท้ายคือพระศิวะพระศิวะคืองูพันคอครับเออองค์ที่มีที่มีงูพันคออ่ะนั่นแหละ ก็คือพระศิวะเจ้าที่เป็น สวามีของ พระแม่ปารวตีที่กดโกรธชอบโกรธชอบโมโหง่ายๆอะครับเออเพราะว่า พระนางขี้โมโหนะครับก็คือเป็นเป็นผู้ทำลายล้างไงเรียกขี้โมโหนะครับก็คือเป็นแม่ของพระ พิฆเนศนั่นเองนะครับอืม ก็นั่นแหละก็คือตรีมูรติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปการสร้างโลกอะครับการทำลายโลกและการดำรงอยู่ของโลกเนาะพระกฤษณะจะอวตารก็คือสีดารามนะครับก็คือพระรามนั่นแหละ นางสีดาคือพระแม่ลักษมีก็คือชายาของพระองค์นั่นแหละครับตามไปอวตารตามไปเกิดตามคือไปติดตามสามีนะครับรักสามีมาก อ่าอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ย ก็คือ ตามนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีใครหนีพ้นก็เริ่มต้นใหม่ซะก็จบเนาะยังไงก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ